สวัสดีครับผมคือเด็กชายณปภัสศรีไครนะครับชื่อเล่นชื่อน้องต้นหนาวนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์กันก็คือการทดลองครับ หนึ่ง สีผสมอาหารสีแดงครับ สอง อุปกรณ์ มีโฟม กระดาษแข็ง ใบพัด เออใบพัดอันนี้ของเล่นผมนะฮะ กระดาษทิชชู่ เออแล้วอันนี้คือหลอดพลาสติกครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือกระดาษทิชชู่ผมเอิดไปแล้วใช่ไหมครับโอเค อันนี้คือพลาสติกพลาสติกอ่ะใครมองไม่เห็น อ่ะพลาสติกครับ นี่พลาสติก อ่ะอันนี้ไม้จิ้มฟันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาสีผสมอาหารที่ผมเอิดไปแล้วเมื่อกี้สีแดงมาเทใส่ นะครับ อยู่ครับ ในนี้ผมเปิดฝาไปแล้วมันมีน้ำอยู่ ในนี้ก็ต้องมีน้ำด้วย มันจะได้เป็นสี แบบอ่อนๆนะโอเค แล้วก็เขย่าแบบนี้เขย่าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะผสมกันได้ โอเคเสร็จแล้ว ก็ปิดฝาเดี๋ยวมันแห้งฮะเพราะว่าเราสีแห้งมาแล้ว เราจะเริ่มจากโฟมก่อนเลย อืม จุ่ม ผมจุ่มอยู่ ผมจุ่มลงไปในสีจะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยติด ไม่ซึมเลยครับ ใช่ครับข้างในไม่ติดมันติดแค่ข้างนอกครับไม่ติดข้างในเลย ต่อไปผมจะวางอันนี้ ไว้ตรงนี้นะฮะ ต่อไปกระดาษทิชชู่ เริ่มจากทิชชู่เลย นี่ กระดาษมันซึม กว่า อย่างที่เราเห็น โฟมฮะมันซึมเร็วมันซึมเร็วกว่าโฟมหรือว่ามันติดดีกว่าโฟมฮะ เอาไว้ตรงนี้ ต่อไปอันที่สาม กระดาษแข็งนะครับ ดูนี่ จะเห็นว่า มันเริ่มผสมสีกันให้มันเป็นเข้มกว่านี้ฮะ กระดาษแข็งติดครับแต่ว่า มันติดไม่ดีกว่ากระดาษกระดาษทิชชู่ครับ ต่อไป ใบพัด ใบพัดเป็นพลาสติกครับ นี่ฮะ นิดนึงฮะ ใครมองเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวจุ่มน้ำหน่อย โอเค นี่ ได้เท่านี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะฮะ เป็น เอ่อ ไม้จิ้มฟัน อ่า เหมือนเลือดเลยครับ เหมือนเลือดเลย เป็นไม้จิ้มฟันนะฮะ ติด ติดดี แต่ไม่ดีเท่ากับ กระดาษทิชชู่ครับ ไม่ดีเท่ากับกระดาษทิชชู่ นะฮะ ไม่ค่อยดีเท่าฮะ ต่อไปหลอดครับ หลอดเป็นพลาสติก โอ้ยต้องจิ้มนานๆหน่อยเลยหลอด โอเคได้แล้วครับ นี่ ได้เป็นแบบนี้ครับ เป็นพลาสติก แต่ สังเกตดีๆนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ข้างใน ติดครับ แต่ถ้าเราเอามือไปถู มันก็จะซึมออกเลย แต่มันจะไปซึมกับมือครับ อันสุดท้าย พลาสติกนะฮะ โอเคได้แล้วครับ อ่า รู้สึกว่ามันจะอ่อนๆ อ่อนๆ แล้วก็ไม่ค่อยติดเลย อ่อนๆ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยติดเลยค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ สรุปเรามาสรุปกันว่า อุปกรณ์ที่ผมเอาไปจุ่มแล้วอันไหนดีที่สุด หนึ่ง กระดาษทิชชู่ กับสองอันดับกระดาษแข็งที่ว่ามันติดเข้าไปจนถึงเนื้อข้างในนี่ เนื้อข้างในเลย นี่เนื้อข้างในเลย เนี่ย เมื่อกี้นี้ผมจุ่มแค่ข้างหน้านะฮะ มันซึมไปข้างหลังเลย อ่ะ อันดับสามนะฮะ คือ อ่ะ นี่ โฟม โฟมผมขอไม่จับ โฟม โฟมฮะ มันไม่ซึมเข้าไปในข้างใน นะฮะ มันไม่ซึมเลย อันดับสี่ ไม้จิ้มฟัน มันซึมเข้าไปข้างใน ส่วนอันดับห้าเป็นกลุ่มพลาสติก นี่ กลุ่มพลาสติกที่ผมเอาไปเมื่อกี้นี้ กลุ่มพลาสติก เป็นอันดับห้า เพราะว่ามันไม่ซึมเลย เอาออกก็ นี่ฮะ แบบนี้เลย เอาออก แล้วมันก็จะมาติดมือคน โอเคครับ สวัสดีครับ การทดลองนี้จบแล้วครับ